คืนนี้ไม่ตามคือพลาด เบรนท์ฟอร์ดไม่มีดาวยิง ส่วนซันเดอร์แลนด์เกมเยือนก็พัง คืนนี้ปืนกับหงอ่านมีถล่ม มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับทัศนะอีก สี่ คู่ที่คุณต้องติดตาม สวัสดีแฟนๆชาวพังโต๊ะทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดพังโต๊ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มีทีเด็ด ห้า ตัวเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับผม ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มหมู่บ้านเนี่ยแอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี ครับหรือกดที่คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยส่วนใครที่รอกิจกรรมทายผลบอลหน้าช่องเพื่อลุ้นรับของรางวัลเนี่ยรอติดตามกันท้ายคลิปได้เลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับตัวแรกเนี่ยขอมองไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันครับจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าคู่นี้เนี่ยเริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองครึ่งครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนครับเจ้าบ้านครับไบรตันเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับส่วนทีมเยือนครับอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะทั้งห้านัดครับยังไม่แพ้ใครมาดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างครับผมเจ้าบ้านครับไบรตันของกุนซือฟาเบียนฮูเซเลอร์ครับจะไล่เงาจอร์จินิโอลุตแตครับที่เจ็บเข้ามาล่าสุดสมทบกับพวกคาโอรุมิโตมะครับซอรี่มาร์ชครับเจมิลเนอร์แล้วก็อดัมเว็บสเตอร์ครับซึ่งเดี้ยงอยู่เดิมยกเข่งคาดว่าวันนี้ครับฟาเบียนฮูเซเลอร์เนี่ยเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีแดนนี่เวลเบกครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าและก็จะใช้บรายานกรูด้าครับรับอาสาสร้างสรรค์เกมรุกส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมิลี่ครับจะไม่มีชื่อของลอสบาร์คลีย์ครับที่เจ็บเข้ามาหมาดๆจากเกมล่าสุดเช่นเดียวกับไทโรนมิงครับซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมนานแล้วเท่านั้นคาดว่าวันนี้ครับกุนซืออย่างเอมิลี่เนี่ยเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีดอนเยลมาเล่นครับออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและก็จะใช้จอห์นแม็กกินครับมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็เอมิเลียโนบูเอนเดียครับเป็นสามประสานกลางรุกส่วนทัศนะของคู่นี้ครับต้องบอกว่าทีมเยือนแอสตันวิลล่าทรงดีเกินกว่าจะไม่มีแต้มกลับออกไปครับแม้สถิติในฐานะอาคันตุกะอาจไม่โดดเด่นเท่าที่ควรแต่ผลงานตลอด สิบสาม หนท้ายทุกรายการเนี่ยพวกเขากำชัยไปถึง สิบเอ็ด ครั้งครับและก็ยิงรวมทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบสาม ประตูเลยทีเดียวประกอบกับเจ้าบ้านไบรตันครับอาจจะน่ากลัวในรังเหย้าของตัวเองก็จริงครับแต่ทว่าการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่จัดว่าเขี้ยวลากดินอีกหนึ่งทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่าเปิดเกมรุกเข้าใส่มากอาจจะเป็นภัยให้กับตัวเองได้เลยดูทรงแล้วน่าจะเปิดแลกกันสนุกครับเกมนี้ด้วยเรทที่เปิดออกมาให้เจ้าบ้านครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอปาครับทุกคนครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอปาครับมีโอกาสเนี่ยออกผลสามหน้าครับฉะนั้นเนี่ยแนะนำอยู่ลองลุ้นสองมุมน่าจะคุ้มทุนที่สุดครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟันธงครับคู่นี้ขอมองไปที่ลองแอสตันวิลล่าพารวยครับมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างเบอร์ลี่ครับจะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เนี่ยเริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองครึ่งเช่นกันครับดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนครับเจ้าบ้านครับเบอร์ลี่เนี่ยห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมครับส่วนทีมเยือนครับอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกม ดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างครับผม เจ้าบ้านครับเบอร์ลี่ของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเป็นเสียจากเซกิเอ็มดูนี่ครับแดนเบเยอร์แล้วก็คอนเนอร์โรเบิร์ตครับสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าวันนี้ครับกุนซืออย่างสกอตต์ปาร์เกอร์เนี่ยเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีลูมทิชาอูน่าครับเซียนเฟลมมิงแล้วก็ลิวฟอสเตอร์ครับเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์กาสเนอร์ครับจะไม่มีชื่อของอิสไมลาซาครับกลางรุกตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาซึ่งสมทบกับพวกตัวเจ็บหน้าเดิมๆครับซึ่งกอดคอกันเดี้ยงยกเข่งคาดว่าวันนี้ครับกุนซืออย่างกาสเนอร์เนี่ยเตรียมจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะมีชองฟิลิเป้มาเตต้าครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าและก็จะใช้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับแล้วก็เยเรมี่ปิโน่เนี่ยเป็นสองกลางรุกคอยสนับสนุนส่วนทัศนะของคู่นี้ครับต้องบอกว่าไม่แคล้วงานนี้เสร็จทีมเยือนคริสตัลพาเลซบุกซิลสามคะแนนกลับออกไปอย่างไม่ต้องสงสัยครับเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าครับในด้านศักยภาพขุมกำลังครับแล้วก็แท็กติกของกุนซือแม้ว่าช่วงนี้จะเจอโปรแกรมชุกเล่นงานครับและทำให้ฟอร์มแกร่งไปบ้างแต่เกมรุกก็ยังเดินหน้าล่าตะข่ายอย่างต่อเนื่องซึ่งสวนทางกับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับที่สภาพไม่สู้ดีเท่าที่ควรครับหลังพ่ายแปดจากสิบเอ็ดเกมลีกที่ผ่านมาและก็โดนถลุงตะข่ายตายอนาถกว่ายี่สิบสี่ลูกครับบอกเลยว่าสภาพนี้เนี่ยน่าจะโดนไล่ต้อนปิดเกมในลังเหย้าของตัวเองชัวร์ด้วยเรทที่เปิดออกมาครับให้ทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับทุกคนครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเมื่อพิจารณาจากหน้าเสือแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์จะดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟันธงครับคู่นี้ขอมองไปที่ต่อคริสตัลพาเลซเด็ดชัยครับมาต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เนี่ยก็เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองครึ่งเช่นกันครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนครับเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามแล้วก็เสมอไปสองเกมครับส่วนทีมเยือนครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมมาดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างครับผมเจ้าถิ่นครับอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากคลายฮาวเวิร์ดครับเลอันโดทอสซาแล้วก็กาเบรียลมากันเยสครับสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าวันนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีบุคโยซาก้าครับวิกตอร์โยเคเลสแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ครับเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างเบนฟอร์ดของกุนซือคีตแอนดูครับจะไร้เงาอีกอร์เทียโก้ครับดาวยิงคนสำคัญที่เจ็บเข้ามาสดๆร้อนๆสมทบกับพวกอันโตนี่มิลัมโบครับจอชดาซิวาแล้วก็ฟาบิโอคาวาโยครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีกันยกแพ็คคาดว่าวันนี้ครับกุนซืออย่างคีตแอนดูเนี่ยเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีเควินชาเดอร์ครับออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายแล้วก็จะใช้มิเคลดัมสกาดครับรับอาสาปั้นเกมรุกส่วนทัศนะของคู่นี้ครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลในบ้านเนี่ยไม่เป็นสองรองใครครับเพราะว่าพวกเขาคว้าชัยไปถึงสิบจากสิบเอ็ดหนท้ายทุกรายการรวมปีซีซั่นและก็ผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่าสามสิบประตูเลยทีเดียวครับยิ่งมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ไร้เงาอีกอร์เทียโก้ครับก็น่าจะงานไม่หนักเท่าที่ควรจริงอยู่ที่อาคันตุกะก็ฟอร์มดีและยกมาตรฐานระดับการเล่นได้ค่อนข้างน่าสนใจครับแต่ว่าสถิตินอกรังตลอดหกหนท้ายในลีกเนี่ยก็ยังแย่ไม่เปลี่ยนครับโดยการปาชัยไปถึงห้าครั้งและก็โดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆสิบสองลูกดูทรงแล้วสภาพนี้น่าจะลอยยับในมุมตามคาดครับโดยเลทที่เปิดออกมาครับให้เจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า ครับทุกคนครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า ครับแนะนำให้อยู่ฟังต่อไม่ง้อดวงจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟันธงครับคู่นี้ขอมองไปที่ต่ออาร์เซนอลนอนมาครับมาต่อกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นคู่ระหว่างลีดครับจะเปิดบ้านพบกับเชลซีคู่นี้เนี่ยเริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนครับเจ้าบ้านครับลีดเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมครับส่วนทีมเยือนครับอย่างเชลซีเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสามแล้วก็เสมอไปสองเกมมาดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างครับผมเจ้าถิ่นครับลีดเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของอันตอนสตักครับที่ได้รับการกระทบกระเทือนศีรษะครับจนพลาดช่วยทีมนัดพ่ายแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนที่จะวืดแน่ๆเลยก็คือชอนลองสตาฟครับกองกลางตัวหลักที่เจ็บน่องขณะที่ขุมกำลังหลากหลายอื่นๆเนี่ยก็อยู่กันครบครับและเตรียมยึดชุดเดิมเป็นหลักครับในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางเบนเดนอารอนสันครับลูคัสเมชาแล้วก็โนอาโอคาฟอร์ครับเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างเชลซีเนี่ยต้องสังเวยมอยเซสไคเซโดครับกองกลางตัวหลักที่เจอใบแดงโดยตรงครับระหว่างนัดที่เสมออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งจึงโดนแบนยาวสามเกมครับรวมไปถึงเบอร์นัวไบเดชิลครับลีวายโควิลแล้วก็โรเมโอลาเวียครับส่วนโคพาเมอร์เนี่ยจอมทัพคนสำคัญผ่านความฟิตกลับมานั่งสำรองนัดล่าสุดจึงมีลุ้นสอดแทรกนอกนั้นเนี่ยเตรียมส่งชุดเดิมตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมีชาวเพโดครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าแล้วก็จะขนาบข้างไปด้วยเอสเตวาลและก็อเลฮันโดกานาโชครับส่วนทัศนะของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าลีดทำได้แจ่มเกินคาดครับหลังจากออกไปแพ้แมนซิตี้วูดวิดมาสองประตูต่อสามครับโดยพวกเขาเนี่ยสามารถตามตีเสมอได้สองประตูต่อสองด้วยเพียงแต่มาพลาดในช่วงท้ายเกมครับแต่ภาพรวมในบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อแพ้ถึงสองในสามนัดล่าสุดและก็สะกดชัยเจอหนเดียวครับตลอดห้าแมตช์ล่าสุดตรงบอลเนี่ยดูเป็นรองเชลซีมากอยู่ดีครับขนาดเหลือสิบตัวตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยยังเสมอกับอาร์เซนอลได้แบบสนุกแถมคว้าชัยนอกบ้านถึงห้าจากหกทริปหลังสุดทุกรายการครับอีกทางพวกเขาเนี่ยต้องการสามแต้มเพื่อไล่กดดันไอ้ปืนใหญ่โดยเลทที่เปิดออกมาครับให้ทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า ครับทุกคนครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับดังนั้นเลือกวางบอลต่อมีลุ้นมากกว่าครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟันธงครับคู่นี้ขอมองไปที่ต่อเชลซีดีต่อใจครับมาต่อกันที่คู่ที่ห้าครับปิดท้ายกันไปด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านพบกับซันเดอร์แลนด์คู่นี้เนี่ยเริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีเช่นกันครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับส่วนทีมเยือนครับอย่างซันเดอร์แลนด์เนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมมาดูความพร้อมก่อนเกมกันบ้างครับผมเจ้าถิ่นครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเข้ามาครับจากเกมต้อนเวสต์แฮมสองประตูต่อศูนย์นอกจากสเตฟานไบเซติดครับโจวานนี่เลโอนี่ครับแล้วก็เชเรมี่ฟิมปงที่พาเลทกันเดี้ยงอยู่เดิมแต่อาจจะมีการปรับทัพเล็กน้อยครับโดยการคืนตำแหน่งตัวจริงให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตรงริมเส้นฝั่งขวาและถอยโดมินิกโซบอสไลครับมายืนแบ็คขวาเท่ากับว่าโจโกเมสที่ฟอร์มแจ่มในเกมล่าสุดจะโดน drop ที่เหลือเนี่ยก็คงเป็นหน้าเดิมครับนำมาโดยฟอร์เรียนเวียตครับยืนกลางลุกอยู่ด้านหลังอเล็กซานเดอร์อีซักดูทางฝั่งของทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์กันบ้างครับยังไม่สามารถใช้งานฮาบิบเดียร่าครับแล้วก็อายีอาเลเซ่ครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ตัวหลักเนี่ยจากเกมพลิกชนะบอร์นมัธ สามสอง ครับอยู่กันพร้อมหน้าครับด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ ห้าสี่หนึ่ง แดนกลางจะมีกรานิชาก้ากับโนอาชาดิกี้ครับลงคุมจังหวะขณะที่หน้าเป้าเนี่ยยังคงใช้วิลซงอิซิดอร์ครับลงล่าตะข่ายส่วนทัศนะของคู่นี้ครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกโมเมนตัมกลับมาในเกมล่าสุดที่บุกชนะเวสต์แฮมอย่างสวยงามครับสองประตูต่อศูนย์แถมเกมลุกพวกเขาเนี่ยก็ดูไหลลื่นขึ้นด้วยครับนักเตะตัวหลักๆคืนฟอร์มเก่งกันทุกคนโดยเฉพาะฟอร์เรียนเวียตครับแล้วก็อิซักจึงน่าจะกลับมาเฝ้าบ้านด้วยความคึกคักอีกครั้งและแน่นอนว่าหงแดงเนี่ยต้องมองสามคะแนนในทุกนัดต่อจากนี้ครับเพื่อขยับขึ้นไปอยู่โซนบนๆของตารางขณะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็มั่นใจจากแมตช์เกมพลิกชนะบอร์นมัธสามประตูต่อสองครับเพราะว่าผลงานนอกบ้านเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะอีกอย่างครับคือขนาดของขุมกำลังที่ค่อนข้างเล็กครับการใช้ตัวหลักหน้าเดิมๆลงเล่นในรอบ สองสาม วันเนี่ยอาจจะฮึดไม่ขึ้นครับยิ่งมาเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยที่กำลังไต่ระดับขึ้นมาเนี่ยคงรอดยากโดย rate ที่เปิดออกมาครับให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า ครับทุกคนครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า ครับวัดบอลต่อไปครับถ้าเจ้าถิ่นเล่นด้วยฟอร์มชนะขุนค้อนก็น่าจะยิงขาดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟันธงครับคู่นี้ขอมองไปที่ต่อลิเวอร์พูลชูชัยครับมาสรุปทัศนะห้าคู่ของวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับคู่แรกเนี่ยลุ้นไปที่ลองแอสตันวิลล่าพารวยครับคู่ที่สองครับลุ้นไปที่ต่อคริสตัลพาเลซเดชชัยคู่ที่สามครับลุ้นไปที่ต่ออาร์เซนอลนอนมาส่วนคู่ที่สี่ครับลุ้นไปที่ต่อเชลซีดีต่อใจครับและคู่สุดท้ายคู่ที่ห้าครับลุ้นไปที่ต่อลิเวอร์พูลชูชัย สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นสนุกกันนะครับนั่นก็คือทายผลคู่ลิเวอร์พูลกับซันเดอร์แลนด์ครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับแพ้ชนะหรือว่าเสมอกิจกรรมเนี่ยง่ายมากๆครับทุกคนครับเพียงแค่คอมเมนต์ลงที่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยสำหรับท่านใดที่ทายถูกนะครับให้แคปคอมเมนต์ของท่านแล้วส่งไปที่ ไลน์ แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี เพื่อรับของรางวัลกันได้เลยครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องเราก่อนนะครับเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้รับรางวัลไปเลยแบบง่ายๆใครที่อยากได้รับรางวัลเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับส่วนใครที่อยากได้บอลชุดโครงการสามโครงการสี่หรือว่าบอล วี ไอ พี เนี่ยเราก็มีให้ครับแถมยังมีกิจกรรมง่ายๆให้ร่วมลุ้นสนุกกันอีกเพียบเพียงแอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี ครับย้ำอีกทีนะครับว่า แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี ครับหรือกดที่สแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้ในทุกๆวันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ